MissionToTheMoonPodcast
ทะยานคิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชนกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี หนึ่งภาพเล่าเรื่องวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปที่แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับไปพบกับจิมเซสนะครับจิมเซสอายุหกสิบสองเพิ่งจะผ่านการตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งตับอ่อนนะครับคุณหมอที่ตรวจจิมเนี่ยก็บอกกับครอบครัวครับว่า too late to do anything ครับสำหรับอาการของจิมนะครับก็คืออาการของจิมนั้นเนี่ย สายไปแล้วที่จะรักษาหรือสามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะครับครอบครัวของจิมเองทุกคนไม่ได้อยากได้ยินข่าวนี้นะครับแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วครับทุกคนในครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่าอะไรที่ยังไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำก็จะทำหนึ่งใน list รายการที่ทางจิมแล้วก็ครอบครัว list ขึ้นมาคือว่าจิมเองนั้นอยากมีโอกาสที่จะเป็นคุณพ่อที่พาลูกสาวเดินเข้าสู่พิธีการแต่งงาน สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีกับทะยานหนึ่งภาพเล่าเรื่องนะครับ คิดว่ายังไงครับว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะร่วงรู้ว่าเราจะเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้ได้อีกกี่วันกี่เดือนหรือกี่ปีการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันเราจะเปลี่ยนไปไหมนะครับแต่การพูดการปฏิบัติต่อคนรอบข้างของเรา คิดว่าจะเปลี่ยนไปไหมครับ แล้วทุกๆวันนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันนั้นเราใช้ชีวิตเสมือนกับว่าเราจะมีชีวิตอยู่อมตะหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าบางวันเราก็คงอาจจะอยากจะขี้เกียจบ้างบางวันก็อยากจะนอนเฉยๆไม่อยากทำอะไรบ้างนะครับมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าวันหนึ่งเรารู้ได้ว่าเราจะเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้อีกเท่าไหร่มีกี่อย่างครับที่ทุกๆท่านยังไม่ได้ทำแล้วอยากจะลุกขึ้นมาทำ หนึ่งภาพเล่าเรื่องวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปที่แคลิฟอร์เนียที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ไปพบกับจิมเซสนะครับจิมเซสในรูปเนี่ยอายุ หกสิบสองปีนะครับ จิมเซสเดินมากับเด็กสาวคนหนึ่งนะครับในรูปก็คือเด็กสาวก็คือแต่งชุดเจ้าสาวนะครับขณะที่จิมเซสก็เดินมาด้วยนะครับแต่ว่า เด็กน้อยในชุดเจ้าสาวเนี่ยอายุสิบเอ็ดปีนะครับชื่อว่าเจสซี่เซสนะครับ ทั้งคู่ไม่ใช่สามีภรรยากันครับแต่จิมเป็นคุณพ่อของเจสซี่นะครับ จิมเซสอายุหกสิบสองเพิ่งจะผ่านการตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งตับอ่อนนะครับแล้วก็จะมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่ไม่กี่เดือนนะครับคุณหมอที่ตรวจจิมเนี่ยก็บอกกับครอบครัวครับว่า too late to do anything ครับสำหรับอาการของจิมนะครับก็คืออาการของจิมนั้นเนี่ย สายไปแล้วที่จะรักษาหรือสามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะครับเรื่องนี้ครอบครัวของจิมครับรับทราบกันในวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันสิบสี่นะครับซึ่งวันนั้นเป็นวันเกิดของเจสซี่ซึ่งเป็นลูกสาวของจิมเองด้วยนะครับก็เป็นข่าวที่ครอบครัวเองก็ช็อกนะครับครอบครัวของจิมเองทุกคนไม่ได้อยากได้ยินข่าวนี้นะครับแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วครับทุกคนในครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่าอะไรที่ยังไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำก็จะทำนะครับหลายๆเรื่องครับก็อย่างเช่นการไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆหรือการไปทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ยังไม่ได้ทำครับก็ถูก list ขึ้นมาครับแล้วก็ไล่ทำทีละอย่างถึงแม้การไปท่องเที่ยวในแต่ละสถานที่ครับจิมเองก็บอกว่านอกจากแพ็คกระเป๋าแล้วนะครับก็ยังต้องแพ็คยาอีกกล่องใหญ่ๆครับที่จะต้องเอาไปด้วยนะครับ หนึ่งใน list รายการที่ทางจิมแล้วก็ครอบครัว list ขึ้นมาคือว่าจิมเองนั้นอยากมีโอกาสที่จะ เป็นคุณพ่อที่พาลูกสาวเดินเข้าสู่พิธีการแต่งงานนะครับ แต่แน่นอนว่าในขณะที่เจสซี่อายุสิบเอ็ดปีแล้วขณะที่จิมเองกำลังอยู่ในการเป็นผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่สี่นะครับไม่มีทางแน่นอนที่เจสซี่จะได้แต่งงานแล้วจิมจะมีโอกาสเดินพาเธอเข้าสู่พิธีการแต่งงานในขณะที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่นะครับครอบครัวครับจึงได้จัดงานให้จิมสามารถที่จะมีโอกาสได้เดินพาเจสซี่เข้าสู่พิธีการแต่งงานเสมือนว่าเจสซี่กำลังเข้าสู่พิธีการแต่งงานอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ถ่ายภาพออกมาแล้วก็อัดวิดีโอเก็บเอาไว้ซึ่งจิมก็บอกว่าสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งนะครับกับเจสซี่เมื่อวันที่เจสซี่เติบโตขึ้นอีกยี่สิบปีผ่านไปวันที่เจสซี่จะต้องเข้าสู่พิธีการแต่งงานอย่างเป็นทางการจริงๆความทรงจำนี้ที่เก็บเอาไว้ในรูปถ่ายนะครับแล้วก็ในไฟล์วิดีโอจะช่วยทำให้เจสซี่รำลึกได้ว่ามีคุณพ่อที่รักเธอที่สุดแล้วก็อยากจะพาเธอเดินเข้าสู่พิธีการแต่งงานอย่างที่คุณพ่อคนอื่นๆก็อยากจะทำเช่นเดียวกันแล้วทุกๆท่านแหละครับ ถ้าทุกๆท่านรู้ว่าชีวิตของทุกๆท่านหลังจากนี้ไปจะเหลืออีกกี่วันกี่เดือนหรือกี่ปีมีอีกกี่สิ่งครับที่อยากจะทำเพื่อที่จะเติมเต็มชีวิตตัวเองและมีอีกกี่อย่างครับที่อยากจะทำเพื่อทำให้คนรอบข้างของคุณมีความสุขผมทิ้งไว้ให้กับทะยานหนึ่งภาพเล่าเรื่องในวันนี้มีอะไรบ้างที่ท่านอยากทำลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับแล้วพบกันใหม่กับทะยานหนึ่งภาพเล่าเรื่องตอนต่อไปสวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast.
ทะยานคิดแบบสตาร์ทอัพทำอย่าง เอส เอ็ม อี มีระบบแบบมหาชน